เดี๋ยวนะพี่มงกุฎอยู่ไหนวะนี่เลย
ตรงที่ยูโกะไป
อยู่ในใจ
แหม
แล้วสองจริงๆไง
เอาชนะไปเลยกูไม่ต้องชนะแล้ว
เงินเยอะอยู่คุณมา
เฮ้ยเฮียอ้าไม่ทันอ่ะตายต่อหน้าเลยอ้าสี่สาว หายหมดเลย หายหมดเลย
กฎของปีศาจ ถ้ามึงให้เกียรติกู กูก็ให้เกียรติมึง ถ้ามึงมองข้ามกู กูก็ไม่จำเป็น ต้องมองมึง
เฮ้ยด่านหมักลุก
โอ้โหแมปโคตร
โอ้โหแบบ
โอ้ยนี่มันห้องนอนพวก เอ้ยดีนี่มันห้องนอนพวกกูนี่หว่า
ใช่
ไม่เคยจัดดี
ลุกๆเงี้ย
โคตรน้อยเลยที่โหลแน่เลย
สาม
เจ้าเลย
ลองที่โหลอีกแล้ว
พอกันหมดเลยนะกูได้ที่สาม
กูกับหมาลองที่โหลตลอดเลย
โอ้ย
หนึ่ง
เจ็ดเลย ไหนว่ามงกุฎอยู่ฝั่งไหนวะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้
ไม่กูอยู่รองท้ายตลอดเลย
โอ้โหโคตรเชี่ยเลยยูโก
มากูได้แล้ว เก็บเลย
ไอ้โอ้ยเฮ้ย
มาแล้วพี่ นี่
ดูรูปปกไอ้ดิ
เดี๋ยวนะพี่มงกุฎอยู่ไหนวะนี่เลยนะ
ตรงที่ยูโกะไป
อยู่ในใจ
แหม
มึงไม่ได้ถอยอีกรอบ
สายดี
ไปทำไม ไปทำไม
ไม่มีเงิน
ไม่มีตังค์
ไปแล้วก็ไปซื้อก็วนกลับมา พวกมันวนไปเรื่อยๆจนไม่กันนี้แน่เลย วนไปเรื่อย
เออแม่งวนเรื่อยๆโคตรเชี่ย
yes แบบนี้มันก็กว้างพอให้เดินทั่วว่ะเดี๋ยวบอกมันจะไปกระจุกตรงนั้นหมดเลย
มันก็ต้องไปตรงนั้นหมดอะไม่หรอกไม่กิฟ
กิฟผิดทาง
เกี่ยวกับไปทำอะไรเอ้ยไม่กิฟเขาอ้อมว่ะ
อะไรอะ
อะไร
ว่างหนึ่งเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
อ๋อโดนหันหาในนั่นแต้มลดลงครึ่งนึงเลย
เดี๋ยวมึงดูกูทอยได้เยอะแน่รอบนี้
สอง
แล้วสองจริงๆไงแล้วสองจริงๆไง นี่ดูนะกูถอยให้เยอะได้รอบเนี้ยเฮ้ย
มงกุฎอ๋อ
เฮ้ยอุ้ยเกือบอ้าวมึงเสีย ใครเสียหมาเสีย10 บาท0 บาทเหลือ0 บาท
ไม่อะไรกู
แล้วกูได้ถูกเลยสอง
สามไปไหนดีวะ
เป็นอะไรเก็บกู
อย่างนี้ดีกว่า
เออกูเดาแบบแม่นอยู่
เสียเงิน
กูเดาแม่นยังไง
ทำอะไรครับ
สลับ
เอาตังค์คืน
ไอ้ได้กู
ตังค์คืนนะ
จ้า
อ่า
อ้าวใช่แล้ว
ถ้าใครอ่ะ
เฮ้ยแลกมงกุฎกันแต่ไม่มีมงกุฎไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่มีมงกุฎนะแต่ไม่มีมงกุฎนะ
ไอ้เหี้ยโมคะไอ้เหี้ยโมคะ
เราก็ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรไอ้นี่ก็ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไอ้ได้แน่รอบหน้า อย่าทำให้ไอชนะเว้ยต้องให้ไอแพ้
อ๋อโดน
เดี๋ยวครัวไอ้นี่ไหนโอ้คุกอ่ะโอ้คุก
โคคุณต่อยโคคุณต่อย
เฮ้ยอะไรฝ่ายมันมากกว่าเรา
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน อ๋อ
ทำเสิร์ฟลูกค้าทำเสิร์ฟลูกค้าเอาไปครับผม
เดี๋ยวฝั่งเราได้เปรียบกว่าฝั่งเราได้เปรียบเรื่องจำนวนนะ
มาดิ จำนวนที่ไหนเท่ากัน
ไม่
กัน
แล้วอีโมนี่อีกแกโดน
ไปความเร็วนะ
อีบ้า
เน้นโมถ้ากูไม่โมไม่ใช่กลุ่มกู เฮ้ยทำไมฝั่งเรามันช้ากว่าฝั่งนู้น บอกกูหน่อยสิ
สามัคคีคือพลัง
ฝั่งเราเขาทำงานเป็น
เออเพราะกลัวเกมไว
ทีมเนาะ
ขออีกทีนึงเอ้ย
เฮ้ย
กูมันช้าไป2 เมตรเลย
ใครช้าวะ
มองชัวร์เลย
อะไรหมา
มี
เคมของ
เต้นโชว์เลย
ไม่รู้อ่ะมีไอ้แก่คนนึงอ่ะฝั่งนู้นมีไอ้แก่คนนึงอ่ะช้าหรือเปล่าเธอช้าๆเออหลังไม่ค่อยดีไปโรงพยาบาลบ่อยอะเด
เอาจะโกรธแล้ว
เอ อกูยังไม่มีตังค์
ยังไงได้ตังค์แล้ว
เฮ้ยแต่ไอ้มี16 บาทแล้วไอ้เหี้ยมันได้แล้ว
เอา แล้วไม่เป็นไรกูไปเอารอบ
ไอ้เหี้ยมันดีใจจนเสียงแตกคิดเอาเลย
ไม่เป็นไรกูไปเอารอบหน้าก็ได้
มันดีใจ
Let's go.
มันดีใจจนบูทไม้แตกอะ
ไอ้ใครจะไปขโมยมงกุฎมาเลย
Yes
<laughs>
อุ้ยไปอยู่ทางนู้นเลย
โอ้ยอยู่ข้างบน
โอ้
โอ้ยอยู่ข้างบนนี้
กูอยู่ข้างที่ขโมยเนี่ยไหนลงหนูเปล่าเขารู้หนูเปล่า
เออ
ก็รู้ดูเปล่า
เออกลับไปในลุงไป
เจโด
ว่าไปข้างบนไหนห้องเขารู้หนูเมื่อกี้ไปโดนหาเลขไปขึ้นมันก็คือได้
สอง อะไรอะ
โอ้โหตายแล้วกูโดน
อะไร
ว้าไปไหนอะ
ว้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ที่ไหนวะ
เอ้า
มาคนละที่อยู่ตรงดีม
เอ้า
<laughs> หาตรงดี
เอา
อ๋อสวัสดี
ดูกูบอกกันดวงกูมารอบนี้
นี่
กูเลยจะพูดว่าสอง
เอาไป
<laughs> เนี่ยคนแช่งอยู่ข้างๆเนี่ยตบหัวมันดิ
กูแค่พูดเดาเล่นๆนะถูกก็แค่สองเนี่ย
แปดอะไรอ่ะอันนี้
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้เงิน
ได้เหรียญไม่ได้เงิน
เฮ้ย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 
โอ้นายโคตรเยอะนาย
เอ้ย10 เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า
เลยนะ
เดี๋ยว
ไปจะไปโผล่ข้างบน
มองไปทางไหนกูก็ได้แต่เหรียญ
เขารู้นะเขารู้
ลูกหนูจะไปโผล่ข้างบนเตียง
ใครก็ตามที่ปล้นเงินกูไปกูจะเอาเงินกูคืนมา
แขน
<laughs> ผมไม่มี
เพื่ออะไรอ่ะการไล่ล่าชีหลบหลุม
อะไรวะนะ
อ๋อ
แน่เลย
เฮ้ยหลุม
หลบหลุมหลบหลุมฮอป
ชิบหาย
อ๋อฮอปฮอปอย่าฮอปฮอป
เฮ้ยใครดันน่ะ
ไข่ดันก็เจ็บดิไข่ดันอะ
เอาเดินไปด้านหลังไม่ได้ด้วย
อ๋อต้องกระโดดต้องกระโดดถ้าอยากเดินหน้า
แปลก
ถ้าเดินหน้าต้องประเทศไทย
ฮะ
ไม่มีอะไร
แล้วกูไม่
เดินหน้าเลยเฮ้
ฮอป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 
รอด
ยกูร่วง
ฮอป ฮอป
เฮ้ยกูเห็นใคร
ฮอป
เลย
ร่วงอ่ะ
ฮอปฮอปฮอปเอ้
ๆโอ้
ไอ้กูร่วงวี
ย
ยูโกะแม่งล่วง
สุดท้ายแม่งดูตรงก้าวดี
สุดโห
ใช่พวกกูอีกแล้วอ่ะ
ด
พวกกูอีกแล้วอ่ะ
เราก็ได้ตังค์
พวกกูนั้นเก็บถ้วยเล็กเว้ยไอ้มันเก็บถ้วยใหญ่ไปพวกกูนั้นเก็บถ้วยเล็กเว้ยหลาย
ไปไอไป
กูไม่เห็นอะไรเลย
สมัยพวกกูอะ ไอ้เหี้ยยุคก่อนคนเหี้ยเลย
ไปเลย ไปเลยกันละกัน
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เลว
ไอ้ชั่วไอ้เลว
ไอยูโกะมันพลาดอย่าง คือมันรีบไปต้นเกมมันมีโอกาสโดนขโมยมงกุฎ
เพราะกูจะไปขโมยก่อนนี่แหละ
เฮ้ยข้างหน้ายูโกะมีขโมยเหรียญอ่ะ
ขโมยเลย
น่าจะเยอะอยู่อ่ะ
เจอย่างน้อยกูก็ไม่หล่นแล้วอุ้ยข้าง
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยอยู่ข้างล่างขโมยเงิน
ล่าง
ใช่
ใครก็สุ่มเลย
ไปเล ย มัน
เอาจริงนะแบบนี้เป็นแบบที่มึนหัวที่สุดแล้ว
ระดับแล้ว
<laughs> เออ
เออ
อันนี้กูเล่น
ทำไมกูชอบคนขโมยเหรียญวะ
อันนี้กูเล่นดำนะนาย
กูว่านะมันต้องมีล้างแค้นในเดดบายวะ
ร้านแค่เด็กบาย
กูว่าดูสภาพมัน
ครับ
กูวัดดวงแต่กูไม่ได้ขโมยเงินมึงหมดเลยนะ
ครับ
โอ้ย
จะเอามึงให้ตายและเอามึงให้เละ
ไอ้นายแค้น
แขน
นายน้อยแต่
มันคือขอยก
ไอ้เอาตังค์กูไปหมดเลยนะ
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไอ้ดิไม่ใช่
ซื้อเปล่าซื้อเปล่า
ไอ้ออมไอ้ออมมันเอาไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ
เออแต่เอาเงินหมาก็เกือบหมดเลยนะ
แก๊ส
แต่เอาเงินไปหมดเงินไปหมดเลยนะ
ได้แต่รอบที่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ขโมยเยอะกว่ากูนะ เฮ้ยได้มงกุฎเปล่าอุ้ย
10 บาทแล้ว
ทำให้คู่แข่งเสีย
นะ
โอ้ย
10 บาทฟร
ทำไมไม่เป็นกูล่ะ
ี
ไม่เลยเลย
กูไม่ ไอ้เหี้ยกูไม่เอามงกุฎแล้วกูเดินเล่นแล้ว
ดูกูนะดูกูนะ
เป็นอะไรกันนะ
ดูกู
หนึ่ง
หนึ่ง
ออม
หนึ่ง
นายขอโทษ
ไม่ทำไมทุกคนต้องขโมยเงินกูด้วย
แต่ ระหว่างตังหรือทอย
ไม่มันเมื่อกี้มันเขียนว่าที่โหลเว้ย
เดี๋ยวทุกคนโดนก
โดนดิ
เอ้
ไอเนี่ยู
ย
ว้าไปหาผู้เล่นตอนนี้เอ้ยตอนนี้ออมมือขึ้นว่ะ
ว่า คน
กูมือไม่ขึ้นกูโดนขโมยอยู่
สอง
ไปเร็ว
หนึ่ง
เออ
ได้เลยได้ทอย
เอาไปอีก 10
อุ้ย 10ว่ะ
มันคือแผน มันคือแผน
มันคือแผนของพี่ไอ้น้องมันคือแผนของพี่
จะพักกูเหยียบไปตรงนั้นไหมล่ะ
โอ้เอาชนะไปเลยกูไม่ต้องชนะแล้วกูไม่ได้อยู่ในนี้
เอาไปอีกหนึ่งนะ เงินมันตั้งเยอะอย่าพูดมาก
ไอ้ได้
นายเอาไม่ได้นายก็ขึ้นข้างบนอย่างเดียวแล้วมันก็หมดเลย
เอ้ยไอ้ ว้าวแล้วก็ตามกูมาตามกูมา อ้าวเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น
เออ
เนี่ยว่า
กี
อ๋อ
แล้วจำ
ลาย
กดตาม
โอ้
สีจำสีให้ตามไม่ดีจบเลย
ย
เหลือง
เอานี่ไง
อืม
เอ้าทำไมกูตายอ่ะ
อะ
ถ้าช้ามันไอ้นี่ไง
กูกดถูกนะ
อ๋อเดียว
ไม่งกูกดตอนที่มันเริ่มพอดีเลยกูงง
โอเค
อ๋อไอ้เหี้ยเมาเบิล
โอเค
กูคือเจ้าของความเร็ว
โอเค แย่พี่เสร็จแล้วน้อง
เอ้ยไอ้ตัวแตกต่อหน้ากูเลย
เอ้ย
<laughs> หายแตก
ผมแตกแล้วพี่
ผมแตกแล้วพี่
กูพูดแปลกๆนะ
เสร็จเว้ยเสร็จเว้ย
แล้ ว
แล้ว
เอาละ
เอ้
เย้
เอ้
ย
ย
พี่มาสุดโหดอยู่แล้วน้องพี่มาสุดโห
เต้นอยู่คนเดียวเต้นอยู่คน
ด
โทษนะ
เดียวนี่เต้นอยู่คนเดียว
นี่ ไอ้บ้าเต้นไอ้เกมออดิชั่น
แต่ยังไงกูก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม
ไม่ต้องน้อยใจนะครับสุดหล่อ
ไม่ได้นะครับคุณเหรอ
กูละใจ
คือน้อยใจ
เราอยู่ตรงหน้าออมอะเฮ้ยออม
อ้าวอ้าวว่าไง
เอ้ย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 
เฮียนักสาบแช่งกับนักโดนสาบเฮ้ย
อ๋อ
มาแล้วพี่เอ๊ะ
สาม
ซ้ายเอาอ่ะ
เอาวะเอาวะ
เนี่ยมีแต่คนจ้องจะเอามงกุฎนี่อยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยลบทอยใคร
ลบสอง
เอ้ย
เฮ้ยลบสองให้คนอื่นเปล่า
จะโดนถ้ารอบหน้าใช้อะ
เออลบสองให้คนอื่นนะ
หก อ่ะพี่กิฟต์วาร์ปอีก
ไอ้ยา
วาร์ปเลย
ว่า
วาร์ปเลย
มาข้างบน
มาข้างบน
เอามาข้างบน
ไปเตรียมขโมยของ
ออมข้างหน้า
กูขอละกันรอบนี้ ฮึบ
หนึ่งไป10 ว่ะ
โอ้ย 10 ว่ะเดินวนทั่วไทย
เอ้ย
โดนหาแน่
แล้วมึงจะมีตังค์ซื้อเหรอเอ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็หมดแล้ว
เอ้ยดูกูดู
แล้วมันก็หมดแล้วไง เอาว่าไงไอ้
เอา
อ้าวเอา
เอา
warp อีกแล
อ้าววาร์ปเล้
ว
ว
ย
าร์ป
เนี่ยไอเด็กขี้ warp
เอ้ามาทำอะไรด้านหลังกู
แล้วมันทำอะไรกับตรงตัวกูเนี่ย
นี่ครับ ขอตุ้ยตูดหน่อย
ฮะ
The fuck
เดี๋ยวมีเงินเท่าไหร่รู้ไม่ได้125
ได้ไปอยู่25
เนี่ย อาบูเดบูฟอร์โฟนะจี
ตอนนี้เหลือ 13 บาท ตอนนี้เหลือ13 บาทนะ
ใช่ไม่เป็นไร
ถ้าไปขวาไอ้นายโดนไอ้นายอาจจะโดนนะ <laughs> ถ้าไปขวาเออเอาว่ะ
อ๋อ
เอ้ย
กูว่าเป็นอะไรกันเงินมากวะ
โอ้ยได้เงิน5 บาทจากใคร
ชนะไ
ไม่
อ่ะ
ป
ได้เงินนะ
อ๋อได้เฉยๆใช่ไหม
ไปติ้งนะ
เฮ้ยกี่ไลน์ไลน์ดิ
ที่ไลน์
อุ้ยไม่ใช่ อะไรวะน่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะน่าจะสมคืออะไรอ่ะ
นักสะสมแยกทีมอีกแล้ว
นายสีเหรอ
นั่นไงปลาบอลเหรอ
กูอยู่อุ้ย
โอ้ย
ได้ไงวะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเอาบอลเข้าฐานแล้ว
อ๋อ
กู
ไปดันไปดันไปเอาดันอื่นไปรู้
ให้ดันเข้าเหรอ
หาโอกาสดันไปเลย
อ๋อมึงจะไปดันกระเป๋ากันทำไมมึงจะไปดันกระเป๋ากันทำไม
อ๋อ
อ๋อมึงนี่เล่นไม่เป็น
เอ้ยของกูไอ้ แก่อ้ายวายวายวายแก่วาย
แย่ละแย่ละ
อย่าละอายเอ้ยโอ้ยแม่นี้มีบุญคุณอันใหีญ่หลวง
เฮ้ยยูโกอย่าดันด เอ้ย
<laughs> ไม่หมาจะไปเข็นให้มันทำไม
กูบล็อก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 
หมาจะไปเข็นให้มันทำไม
มึงก็บอกไปสิมึงก็บอกไปสิมึงก็บอกไปสิ
เออดันไป
กูบล็อกกูบล็อกกูบล็อก
ดันไปดิ
เออ
มา
มึงก็บอกไปสิมึงก็บอกไปสิ
กูบล็อกกูบล็อกกูบล็อก
มาไม่ทันหรอก
เอ้ยใครผลักกูวะ
โอ้เมื่อกี้
ยูโก้เขา
นี่แน่
ดันบอลเข้าบ้านตัวเองมึงก็ดันออกไปผ่าบ้านเขา
เมื่อกี้จะรู้เลยไหมเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้วับ
เย้ชนะเว้ยหมาแม่งนักเก็บแชมป์เล็กนี่หว่า
ที่เราบอกไม่วับตามเมื่อกี้ ยังเมื่อกี้ตัวขโมยของแล้วกูติดข้างในอยู่
เฮ้ยแก
ผมมาแล้ว แล้วพี่เลย
ลบใครลบใคร
ใครเอ่ย
พ่อมึงตายไงไอเด็กเหี้ย กูเกลียดมึง
เออลบอีก
เอ้ยลบ
หายไปแล้ว
นี่ไง
เนี่ยเหยียบไปสักหนึ่งทีไป
ไปเอา
เอ้ย
ลบเลย
เนี่ยรู้จักสแตนดาโบวังเปล่า
ดาบวง
นี่ ลบ
เป็นเดอร์ออฟยูไอ้คิดร้ายกับกูเป็นไงล่ะมึง
ขโมยเงินใครขโมยเงินใคร
แรนดอมไปเลย
ไม่ขโมยมงกุฎต่างหาก
มงกุฎใครอ่ะ
เรียบร้อย
ขโมยก
เรียบรู้อย
ไม
โอ้ย
่
ตอนนี้ออมอยู่ที่หนึ่งนะ
เออวันที่หนึ่งอ่ะ
บอกเกิด
อย่าบ่นนะอย่าบ่นนะออมอย่าบ่นนะ
จะบอกกูเกิดตรงเนี้ยกูเกิดแล้ว
เรียบร้อย
อ้าว
อ้าวนี่ไงบอกแล้วมันได้ออฟยู
เออจะได้ดูไอ้สาบแช่งเนี่ย
ให้ -3 -3
แม่งลบกู3ด้วย
ถ้าได้สามคือไม่ได้เดิน
ไอ้หนึ่งกูอยู่กับที่เลยไป
ไม่ต้องเดิน
แอมอุ้ยมงกุฎ
ขอดาวไอ้ขอมงกุฎ อุ้ย
เอ้ย
เกือบ
บอกเลย
ได้รับบล็อกแดงเฉย
ได้บล็อกแดงแทนเนี่ยเดินยับเลยวะ
แล้วก็ซื้อของต่อเอ้ยไอ้น้ำมันจะได้แล้ว
มันได้เงินเพิ่มด้วย บอกแล้วหมามันนักเก็บถ้วยเล็กบอกแล้ว
แชมป์เที่ยวไอ้เล็ก
เออ
จะไม่วะ
ฟอร์ฟิลอะไรอ่ะ
อะไรคือผู้ติดตามอะ
อะไรอะ
กูว่ามันมีลูกบอลตกมาแน่เลย
หลบอ่ะ
ให้หลบนั่นไงใช่ปะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อป้องกันอ๋อป้องกันตัวเองอ๋อ
อ๋อ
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 เรียบร้อยยืน
เอา
อ๋อ
นิ่งเลย
ไอ้กินไม่เก็บอ้าว
โอเคเก็ตแล วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เก็บละ
อ้าว
เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออ ไอ ไอ้
เอ้ย
ไอ้เด้อไอ้แก่ตายอย่างช้าๆเออ
อ่า
ลาก่อนไอ
ผมโดนละลาย
เอ้ย
มา ดู
เฮ้ยกูกดได้อ่ะ
ดูอาหรับโดนย่าง
ดับเลย
กดได้อ่ะ
อาหรับโดนย่างไออาหรับเกรียมอาเรียมกลับ
ก็ถึงง่ายไง
ไม่ตอนแรกกูเห็นตัวกูอยู่ด้านหน้า What the fuck
อยู่ก่อนดี
เออลงเองก็ได้
ไอ้เหี้ยอยู่ก่อน ขี้โมเกียม
เออมันตั้งจะลง2 ชั่วโมง
หมา
2 ชั่วโมง
หมาหมา
เออมันได้เปรียบอะ
ลาก่อนรอบนี้กูเห็นหมาเกียมแล้วหมาย่าง
เฮ้ย
อยากกินหมาย่างเว้ย
ไอ้นาย
คือเรียบร้อย
เอือ
yes
ไปเก็บ
ไอ้กิ๊บไม่อยู่
ชิบหายละ
ไอ้นายอยู่ตรงไหนวะ
อ้าว
เวลาหมดเรียบร้อยทอยเอง ดูว่าพี่กิฟเล่นมา
ไม่โอเคยาว <laughs> ไม่โอเคยาว
เฮ้ยแต่มันเวลาหมดมันจะเลือกเอง
ตรงไปเลยเออนั่นแหละดีมาก
อ๋อ อย่างน้อยมันก็พามาเดินถูกปะ
เดี๋ยววันนี้กูจะเกิดกูจะเกิด
นะ มึงรอมึงจะเกิดแต่กูโดนคุมกำเนิดเนี่ยไม่เอานะ
เออ นี่ไง
ดีมสู้ๆนะสุดท้ายดีมก็ต้องวนจากระยะไกลเพราะตรงนั้นมันไปไม่ได้เลยดิ
อืม
เห็นไหมนะลูกศรมันบอกอ่ะก็คือไอ้นายได้
อ
ไอ้นายได้ดิไอ้นายลง
ืม
พอดี
เอ้ยนายเป็นมงกุฎแล้วนายอยู่ที่หนึ่งได้เลยวะ
ที่หนึ่งอยู่แล้ว
เย่
เซนเซอร์สปินเอ้ยคืออะไรอ่ะ
ขอว่ากูแย่งระเบิดอีกกูชอบ
โอ้
เลเซอร์สปินนิ่งด้วย
อะไรอ่ะคือยังไง
โอ้
ยังไงวะอ๋อต้องค่อยๆ
เอ้ย
เฮ้ยอ๋อ
คืออะไรอ่ะ
พี่
เดินเปล่า
ต้องเดินตามเหรอ
เฮ้ย
ใช่จริงเลย
อ๋อ
น่าต้องหลบน่าต้องหาจังหวะหลบ
ใช่
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
เอ้า
โอ้ยโอ้ยสุดโหด
อยู่แม่งย้อนกลับเฉยเลยอะไรของมึงเนี่ย
สุดโหดสุดโหดน่ากลัว
อะไรอ่ะทำไม
แล้วรอพ่อหรือยัง
อยู่ย้อนกลับเฉยเลยอะไรอ่ะโคตรแย่เลยเมื่อกี้กำลังเดินไป
สุดโหดสุดโหดสุดโหดสุด
เอง
กระตุกเดินกลับโอ้ยสุดโทษ
โหด เอ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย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 
ไม่เอาเลย โอ้ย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 
อืมสุดโทษเลย
นี่ไง เหี้ยกูนักล่าแชมป์เล็กมึงดูกู
ถ้ามึงชักเหลี่ยมเลย
ไม่ต้องง้อแชมป์ใหญ่ ลงไปข้างล่างวะเนี่ยหรือว่าเดินอ้าวลงไปข้างล่างดีกว่า
เออ ลง
เอ้ยเอ้ยผมได้แล้วเนี่ย
ลงลง เอ้ย
ดี
ไหนวะแมงกุดไปไหนวะ
เอาผมไม่ต้องขโมย
ตากู โอ้ไม่มีใครอยู่ใกล้มงเลย
มันมีนะ มันมีนะหนึ่งคนนะ บอกตังเลย
ได้เหรียญ
ดีมดีมพูดคนคืนนะฮะแล้วก็กลับเป็นหนึ่งเลยกลับไปข้างบน
ไอ้เหี้ย
ว่า
เอ้ยกลับมา
บ๊ายบาย
ลีคุยมือ
เป็นไรกันตก
<laughs> ลีคุย
เป็นไร
โอ้
ชอบรีคุยมือหรือไงวะเฮ้ย
แล้วมาดูเงินกู
โอ้ย
ถ้าขวาเป็นปอกทางซ้ายไปสุดท้ายก็ต้องไปซ้ายอยู่ดี
โอ้ย พี่นายเข้าหลังผม
เอ้ย เฮ้ย
พูดอะไร ไม่อยากให้ได้กดระเบิดอ่ะก็อยากกดระเบิดอ่ะมันอาจจะสนุกกว่า
นี่อ่ะเอ้ยยัง
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
อันนี้อะไรวะ
อ่ะ
น่าจะหลบอะไรหรือเปล่า
หลบเกย์
อะไรปากกา
ฮะไอไง
เออหลบไป
อ๋อนี่ไงรู้แล้วรู้แล้วหลบ
โอ้กูเห็นแล้วโอ้
โอ
อ๋
้
ย
อโอเคเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมาทางไหน
มันจะใบยังไง
อ๋อ
โอเคกูรู้แล้วไปดีนะ
ไปดิ
เฮ้
โดนแข้งทางขา
ย โอ้ยใครโดนอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยกูเดินไม่ได้
ย
เอาทำไมกูเดินไม่ได้อ่ะ
สุดโห
โอ้ย
เฮ้ยยังไม่
ด
เฮ้ยอยู่ๆกูเดินไม่ได้เฉยเลยแล้วกูตายเลยกูตายฟรีเลย
สุดโห ด ว้าวหมาอุ้ย
เฮ้ยไอ้นายรอดได้ไงวะ
รอดได้ไงวะ
มันไม่เดินเนี่ยมันเออมันไม่เดินไปได้ไงวะ
เฮ้ยได้ไงวะเอาตายสติง
ไอ้ปิงอะไรโห
เอ้ยสุดโหดดูกูไอ้ที่กูอย่างที่สามได้อะมึงก็ดูกูไม่ต้อง
มึงมองแชมป์เล็กก็เลย
มันคุยรู้นี่
พึ่งมงกุฎใหญ่
ไม่งอเว้ย
เออไม่งอเว้ย
มันคุยรู้เลย
พวกมึงในขณะที่พวกมึงแย่งกัน
รีเวิร์สกลับดีกว่า
เอาโหหันหอ
หั่นท้องฮะ
ฮะ
10เลย กูจะไปทางไหน ยังไงคิดถึงกูกันหรือเปล่า
เดินมาหาว่ากูมึงเสียเงินอีก
มึงไม่รู้ซะแล้วกูจะทำอะไร มึงกูเยอะขนาดนี้คิดว่ากูจะไปทำอะไร
<laughs>
เออว่ะทำบ้างดีกว่ามึงดูเงินกูก่อน <laughs> ดูเงินกู
มันมีทางเดียวเว้ยมันมีแค่ทางเดียวจริงๆเลยใช่ไหม
สำหรับพวกคนรวยใช่สำหรับพวกคนรวยอย่างพวกกูไอ้เหี้ยเสียเงินไอ้จนไอ้แก่จน
ใช่ไหมทีม
นี่จะบอดไม่เก่ง
เออบอดแม่นๆจังวะ
เออ
โอโอละนอน้องนอดีดี
ว่าไปหาใครอ่ะ
ว้าไปหาใคร
เออว่าไปหา
กูว่ายูโกะไอ้แก่
ไม่
ใช่ใช่มึงโดนคุมกำเนิด
กูเราคุมกันเนิร์ด
<laughs> เกิดแต่โดนคุมกำเนิด
เอ้ยไม่นะไม่มีของ
ดีม ฉันจะขโมย
สอง ขโมยอะไร
มงกุฎ
มึงคิดว่ากูมีเหรออุ้ย
ดีมดีมมึงก็รู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ
ถ้ามงกุฎคนอื่นอ่ะมีเว้ยแต่กูอ่ะ
ไม่ไม่ดีมมึงเห็นที่สาม
ไม่
แหละ
แต่มึงเห็นที่หนึ่งไหมมึงเห็นที่หนึ่งไหมมันเหลี่ยมอยู่ที่หนึ่งมันเหลี่ยมอยู่
เด้อ เออที่สามน่าขโมยมากเลยเว้ย
เออที่สามน่าสนใจว่ะ
มันเน้นมงกุฎ
ไอ้ได้ไป
เฮ้ย
ใหญ่อ่ะ
แล้วได้ไอ้ได้ขโมยแล้วน่ะ
ว้าไปเลยว่ะไอ้นายว้าไปแล้วว่ะ
อ้าว
โอ้ย
เอานาย
ทำไมน้าไม่ว้าหากูวะ
นายเอานายไม่ว้าหาออกมา
แต่ทำไมไม่มาหาไอออมอ่ะ
ไม่ไอ้นี่ลืม
มาแล้วสุ่มให้
ไอ้ได้ได้แล้ว
เรียบร้อยมา
นี่เรียบร้อยแล้วมึงอยู่ไหนอะว้ากลับไป
วาร์ปกลับไปด้วย แล้วมาวาร์ปกลับไปด้วยนะ
ว้ามากลับไปเลย
วา
กลับไปข้างล่างเลย
ย อันนี้คืออะไร
ไม่ต้อง
อายุโกะสาบแช่งกูแน่
กูไม่ได้ถามแจ้งเลยกูไม่ได้พูดเลย
นักสาบแช่ง
กูก็คิดว่าทำไมนี่วะ
ยัง
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 
โห ตูดร้อนเลยนะ
กูจะชนะ
อุ้ยอ้าเขาใครคนสุดท้ายอ่ะ
ใครชนะ
มันเหมือนแบบต้องกะให้พอดีเกิน
ชนะได้ตายคนสุดท้าย
เอาหมามาชนะ
เอ้า
ได้คนสุดท้ายเฉย
เอ้ยแล้วกูคนที่สองได้ไงวะ
กันแล้ว ไปเลย
ไม่ใคร
ใครโดนดูดิ
เอฟหมั่นไส้
ไอ
เอา
เรียบร้
มึงมานี่มึงกูอยู่ใกล้ผมฉันแล้ว
อย สุดโห ดพลังของสุดโหด
ด้วยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอะทำให้เกิดเหตุการณ์โชค
อ๋อแบนลักกี้เสียอะไรเสียดาวไม่ใช่
เฮ้ย5 บาทเงินห้า
ให้เงินคนละ5 บาทแจกไปแจกไปแจกไปกู80 บาทแล้วเว้ย
ไม่ได้ใช้เลย
อ้าวดูดิ
ครับ
เฮ้ย
อ่าตาโป
หายไปเลย
ได้แน่
เรียบร้อย
เอ๊ะ
เรียบร้อย
จบแล้ว
เรียบร้อยออมสิ่งที่เองอยากได้มาไม่อยู่ต่อหน้าโดนขโมยเหมือน NTR
เลยดีอาร์เลย เออดีไม่ทำได้ทั้งสองอย่างไง
อ๋อน้องสวัสดีจ้า
ดีไปเล ย
หันหลังกลับเลย
สองไปเลย
เฮ้ยอย่างพี่ต้องเซฟ4
สี่ก็พอแล้วไม่ถึงโอเค
ตี
เอ้ยได้ทอย
เยอะเลย
30 บาทสุ่มเลยอามา
อะไรอะไรสุ่มอะไรก็โดนแต่กูสุ่มสุ่มอะไรก็โดนแต่กูอะ
โอ้ได้เงิน
เสียเงินกู0 บาท
นี่
เอ้ยอยู่ข้างหลังเอ้ยกูเหี้ยเลย
เอ้ยโคตรเจ็บใจอ่ะเห็นเงี้ยแล้วดูพี่กิฟต์ดิพี่กิฟต์อยู่ข้างหลังอีกทีนึงอ่ะ
นายไม่มี item เหรอ มี item
เจม อู้
เอ้ย
โอ้
ยมาแล้ว
นายไปหามันกูได้ตรงว่ะ
ย
ก่อนหน้านั้นกูโดนแกล้งไอ้ห่ามันเล่นมินิเกมใหม่เวน
แล้วกูจะหลบยังไง
โอ้ my god
อ๋อต้องเห็นหน้าดู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
เว้ย
เฮ้ย
วิ
อุ้ย
โอ้ยต้องเห็นหน้าดู
นี่ดูที่พื้นก็ได้ดูที่พื้นก็ได้
อ๋อ
มันมีจุดแดงอยู่ อ้าว
เอ้ย
ใครโดนอ่ะ
เอ้ยนายไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยเฮียอ้าไม่ทันอ่ะตายต่อหน้าเลยอ้าซีสาว หายหมดเลย หายหมดเลย
เย่
เฮ้ย
เอา
อ้าวพี่กิฟต์
อ่า
ออม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แลกอะไรกัน
อ๋อผมกดแท้
เราจะได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
แลกอะไรกันแลกอะไร
จะได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เอาเงิน
เงินกูหมดเลย
โอ้ยน้องไอ้น่ารักที่สุด
เวร กรรมตามทัน
เออ
เว้ยเงินกูหมดเลย
ไอออมแม่งเลย
เดี๋ยวมึงเจอกู
มึงต้องไปว่าไอ้ไม่ใช่มึงต้องมาว่ากูกูไม่เกี่ยวกูไม่รู้เรื่องกูดู
เอ้ย
นี่
ดัง
แค้นแค้น
เฮ้ย
อันตัวข้านั้นได้เคียดแค้น
เดี๋ยวเล่นเดนบาร์กูจะเฝ้าทั้งเกม
เออ
แกแจจริงจัง
แขนเลยวาร์ปเลยขึ้นข้างบนแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวกลับไปใหม่
ไอออม
อ๋อ
กูทำอะไรได้กูไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละความรู้สึกกูไอ้ออ
ออก ไอ้จับมือ
จับมือพี่จับมือ
มึงเอาเงินกูหมดเองออม
กูไม่มีอะไรเลย ไปไหนดี ไปไม่มงกุฎอ่ะ
ไม่ไม่ซื้อไม่ได้
เออไม่มีมงกุฎนี้ลืม
ไม่มีเงินโหแย่ชิบหาย
ไอ้จนไอ้จนนะ
แล้วอย่างนั้นมันก็ได้กลับมา3 เหรียญเลย
เอาอะไรดีวะ
ไปเลย8
8
ได้10
7
7ว่ะเฮ้ยชนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไม่ชนะ
อยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้า
อ้าวอยู่ตรงหน้า
เรียบตังเลย
เอาแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไอ้หมามันไม่จบไอ้หมามันไม่จบหมามันไม่จบ
นายรับไปเลย ทำให้จบที่นายบอก
หมาจะให้เกมมันยืดยาว
บอกนะนายบอก
10ปูมันได้อยู่แล้วแหละหมาเอ้ย
มันพังเอาไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งโอ้นึกว่าเกิดอีกนะ
โอ้ย
โอ้ยอยู่ อุ้ยนะเอ้ยมินิเกมให้นายชนะชื่อกู
เอาเฮ้ย
ไม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออใน
อะไร
วิ่ง
ไอ้นั่นระบาดกลัว
เดดรันเนี่ยเดดออบบี้โอ
เดี๋ยว้
โอ้โห
เอา ผมตาย
โอ้ย
ไอ้อยู่ๆก็จะล่วงก็ล่วงเลยโหล
แม่ง
ไอ
หมาก่อหัวจ้ะ
้เหี้ยไอ้สัสใครมันให้กูเกาะหัววะกูจะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
หมา
ว่า
ใช่ไหมใช่ไหมอยู่จะล่วงก็ล่วงเลยเฮ้ยผมมันโดดได้ไง
ก่อหัว หมาก่อหัวจะอะไรเฉยเลยเมื่อกี้
แล้วกูก็เกาะหัวใครอีกคนนึงไม่รู้กูก็ตกไปเลย
พวกกูตายโง่เลย
เฮ้ยแต่เขากัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ว่าออมเรามาด้วยกันว่ะเราลองที่โหลด้วยกันเราจะลองที่โหลด้วยกัน
ไอ้จากม้ามืดอะที่ไหนได้แม่งม้าขาวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
เอาแล้วก็ติ้วเลย
เอ้ย
น่ากลัว
โอ้ยมาเลย
ใคร
ครับ
สุ่มเลยทำไมต้องเป็นผม
ก็ซูมไง
เออ
เออสุ่มไง
ทำไมต้องเป็นกู
อุ้ย
แล้วเมื่อกี้พี่พูดที่สอง
โดนคุมกำเนิดอีกแล้ว
เฮ้ยออมตรงหน้าเลยด้วย
อ๋อข้างหน้าเลยเว้ย 9ได้ปะ
อ๋อรู้สิทธิ์
ไม่ไม่มีตังค์
ได้เอาไม่มีตังค์เหรอ
ไม่มีตังค์
อู้ทำไมไม่ทอยน้อยๆวะ
เนี่ยแล้วตอนนี้มีเงินอะไร
วาร์ปเลย
เอาไปหาใครหายูโกะ
ใช่ มึงมาวิ่งแข่งกับกูมาอยู่กับ10
โอ้ยชนะแล้ว เอ
คนไหนจะไปกินข้าวทีหิว
๋ เอ๋
25
อ่ะซื้อต่อเลย
ซื้อต่อเลย
ซื้อเล ย
เสียเงิน แค่3คนในแข่งกูไม่รู้หรอกค่ะ
ใครได้ดูดตังค์แล้วเนี่ย
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เล่นเล่นสุ่มหน่อย
แต่ใคร
ขอไอ้สักที
อ๋อ
<laughs> ขอ กูเราจะพูดแล้วขอไอ้สักที
เอ้ย
ผมโดนแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้
สแรมหนังสือ
นี่รู้เล่นไงเลย
อ๋อน่า ต้องหลบตาไปสัญลักษณ์แน่ๆเลย
หรอ
ดูง่าย
เออว่ะ
ยังไงเห็นปะ
มากเลย
เออว่ะอ๋อ
เออ
อ้าว ไม่ถึงอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ตายคู่
งานตัวแตก
ขอขโมยเงินไอ้สักทีดิ
อย่าอย่าพี่อย่าไม่เอา
โอ้ยดำไปเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมดตัว
บอกแล้วกูกลายเป็นนักสาปแช่งคนต่อไป
หมดเลย
เวรกรรม ตามทันอยู่ในชาติ
แค่กิฟกูหันคอกลับเลย
ไอ้กิวหันคอด่วนเลย
ไม่กะไม่นะไม่กิฟ
ไอ้กิวขโมยมงกุฎได้เลย
โอ้โหเอาซะเหลือหนึ่ง
โอ้ชนะแล้วไอ้กิวชนะแล้ว
หนึ่งบาท อ้าว
เออ
เออ
จบแล้ว
จบแล้ว
โอ้ไม่กินชนะจบแล้ว
รอบสองแล้วยังไม่กิน
มึงคิดดู AI เล่นยังชนะมึงคิดดูตอนแรก
เออสุดยอด